การฟื้นฟูอาการบาดเจ็บด้วยยางยืดเส้นเดียว และยังสามารถนำไปเป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านได้ด้วย ขั้นตอนแรกให้ท่านนำสายยางยืดที่ท่านมีอยู่ สวมเหนือบริเวณหัวเข่าเล็กน้อย และท่านใดที่ไม่มีสายยางยืดออกกำลังกาย สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ทั่วไป เส้นละไม่ถึง 100 บาท ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะพอสวมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ very good และท่าที่ท่านได้เห็นเป็นท่าบริหารร่างกายด้วยสายยาง ที่เขาเรียกกันว่าท่ากล้วยปิ้ง ท่าแรกให้ท่านนอนหงายไปกับพื้นราบ จากนั้นยกเท้าขึ้นและเกร็งค้างไว้เล็กน้อย แล้วค่อยๆ ปล่อยลงมาช้าๆ ให้ทำซ้ำข้างละ 15 ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด 3 เซต ทั้งหมด 2 ข้าง มาต่อกันในท่าถัดไปนอนหงายเหมือนพื้นราบเหมือนเดิม และงอเข่าทั้งสองข้างขึ้น โดยฝ่าเท้าแนบกับพื้นอย่างมั่นคง จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวและสะโพก แล้วยกสะโพกขึ้น เกร็งต้านไว้เล็กน้อย และค่อยๆ ลดสะโพกกลับสู่ท่าเดิมช้าๆ ให้ยกสะโพกขึ้น อึ๊บหนึ่งลง อึ๊บสองช้าๆ และทำอย่างนี้ทั้งหมด 15 ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด 3 เซต มาต่อกันในท่าถัดไป ให้นอนอยู่ในท่าตะแคงข้าง ให้ลำตัวเหยียดตรง งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้าง ให้ตั้งฉากประมาณ 90 องศา จากนั้นให้กางเข่าข้างบนขึ้น โดยให้ปลายเท้ายังคงชิดติดกันตลอดการเคลื่อนไหว ให้เกร็งค้างไว้แล้วค่อยๆ ปล่อยเข่ากลับสู่ตำแหน่งเดิมอย่างช้าๆ ให้ทำเหมือนเดิมทำซ้ำ15 ครั้งต่อเซตรวมทั้งหมด 3 เซต และท่าต่อมาก็คล้ายๆท่าเดิม งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้าง เข้าหาลำตัวในมุมประมาณ 120 องศา โดยให้เข่าทั้งสองข้างซ้อนทับกัน จากนั้นกางเข่าข้างบนขึ้น โดยให้ปลายเท้ายังคงชิดติดกันตลอดการเคลื่อนไหว เกร็งค้างไว้เล็กน้อย แล้วค่อยๆ ปล่อยหุบเข่าลงกลับสู่ท่าเดิมอย่างช้าๆ และท่านี้ก็ให้ทำซ้ำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซต มาต่อกันในท่าถัดไป ให้นอนอยู่ในท่าตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวเหยียดตรง ให้ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ซ้อนทับกัน จากนั้นยกขาด้านบนขึ้นในแนวตรงโดยไม่งอเข่า ให้ท่านเกร็งค้างไว้เล็กน้อย แล้วจึงค่อยๆ ลดขากลับลงสู่ตำแหน่งเดิมอย่างช้าๆ ให้ทำซ้ำ 15 ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด 3 เซต มาต่อกันในท่าถัดไป ให้ท่านนอนคว่ำหน้ากับพื้น โดยให้ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง จากนั้นยกขาข้างที่ท่านต้องการบริหารขึ้นจากพื้น โดยให้เข่าเหยียดตรงตลอดการเคลื่อนไหว ให้เกร็งค้างไว้เล็กน้อย แล้วค่อยๆ ลดขาลงอย่างช้าๆ กลับสู่ท่าเริ่มต้น และท่านี้ก็ให้ทำซ้ำ 15 ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด 3 เซตเหมือนเดิม โดยทุกท่าที่ได้สอนไป ให้ท่านเริ่มจากการทำข้างที่มีอาการบาดเจ็บ หรือต้องการการฟื้นฟูก่อนเสมอ หากท่านดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอานิ้วโป้งเท้าของท่านกดให้ด้วยนะครับ